กราบสวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง Tomza Panning Show มารายงานตั๋วครับผม มาป้อแม่ปี้น้อง ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ด้านหน้าต้อมนี่จะเป๋นป๋าทับทิมทอดสมุนไพร ป้อแม่ปี้น้อง ป๋าทับทิมจุ๊บแป้งทอดเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ มีใบทอด ใบมะกรูดตวย พริกตวย มีโหระพาตวย ป้อแม่ปี้น้อง ลงไปทอด หากับข้าวลำๆ มานั่งกิ๋นตวยกั๋นครับ ป้อแม่ปี้น้อง เคี้ยวหน้าแงแต่ว่า คบใส่อันนี้ ป้อแม่ปี้น้อง คบใส่กระดูกเท้าควาย โอ้ย ถึงว่าแข็งแต๊แข็งว่า ใหญ่ด้วยเนาะ <laughs> เคี้ยวหน้าแงเจ็บยังบ่หายเดียว ป้อแม่ปี้น้อง ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูกับหมากแข้งเผานี่เป๋นอย่างตี้ป๊อดโท้ เข้ากั๋นล่องๆ ป้อแม่ปี้น้อง ป๋าในบ่อต้ม วันนี้ก็มืดอึมครึม เป๋นอาทิตย์ป๋ายแล้วป้อแม่ปี้น้อง ออกซิเจนในบ่อป๋าต่ำ ป๋าต้อง โอ้ย นิ่งนองกวน วันนึ่ง 30 ถึง 40 ตั๋วได้ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ ป๋าให้เขียดเลยอะ ลอยมาเลาะมาล่องป้อแม่ปี้น้อง ตี้ต้องเครียดนี่เพราะว่าบ่ฮู้ว่ามันจะหยุดบ่ได้เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ ลอยขึ้นมากู้วัน ปูนขาวก็เอาใส่แล้ว ป้อแม่ปี้น้อง ปูนขาวก็เอาใส่ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใส่ไป อุ้ย 5-6 แกลลอนแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง ป๋า เป๋นป๋าทับทิม ป้อแม่ปี้น้อง ซื้อมาตั๋วเต้านิ้วก้อย เดี๋ยวนี้ 3 นิ้ว แม้จะ 4 นิ้วแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง อู้ แล้วมาเจอสภาพอากาศแบบ ฟ้าปิดอี้มาเป๋นอาทิตย์ป๋ายนะ ป้อแม่ปี้น้อง อึมครึมจี้เป๋นอาทิตย์ป๋าย ออกซิเจนก็น้อยแล้วนะ ป้อแม่ปี้น้อง ฝนตกลงมาหำ ฝนมีค่าเป๋นกรดเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง บ่ากองลงไปในบ่อป๋าแล้วก็เป๋นกรดแล้วนี่ก็ แล้วก็เยียะหื้อออกซิเจนในน้ำลดลงฮวบเลย ป้อแม่ปี้น้อง ป๋าถึงได้น็อกน้ำ นี่ก็บ่ฮู้ว่าฟ้าจะเปิดบ่ได้ ป้อแม่ปี้น้อง มืดอึมครึม กิ๋นไปกิ๋นมา <laughs> เหลียวไปผ่อมะลิดไหม้ อู้ ป้อแม่ปี้น้อง ลืมไปซื้อมาเผา ตึงว่าเข้ากั๋นขนาดนั้น เอาละครับ ป้อแม่ปี้น้อง อู้ เนาะ ลำ ป้อแม่ปี้น้อง น้ำพริกน้ำปูนี่นะ น้ำปูจะมีความหอมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง น้ำปูนี่เปิ้นจะเอาเคี่ยวหื้อมันหอม หื้อเป๋นผลึก หื้อเป๋นเคี่ยวเป๋นผลึกเหนียวๆ เป๋นกับเหมือนกะปิเลยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่รสชาติแตกต่างกั๋น ป้อแม่ปี้น้อง มีความหอม เอามายำใส่หน่อไม้ ป้อแม่ปี้น้อง อู้ ตึงว่าเหมาะ พริกเผ็ด ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าพริก โอ้ ตึงว่าเผ็ด ป้อแม่ปี้น้อง พริกนี่นะ กับปลานิลทอดสมุนไพรก็เข้ากั๋นอยู่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้ายิ่งกิ๋นใหม่ๆ นี่ก็จะเหมาะ นี่ต้อมละไว้สักกำ <laughs> ด้วยตี้อากาศมันเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง ฟ้าบ่เปิด อากาศมันชื้น มันหยังก็เลยยมเร็วเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ อากาศจะเอี้ย ป้อแม่ปี้น้อง ครึ้มๆ แล้วก็ฝนตก แล้วก็ครึ้ม ฝนตก แล้วก็ครึ้ม มันนานจะมีแดดหลอดมาน้อย แล้วก็หายเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จะเอี้ย ป้อแม่ปี้น้อง ป๋าต้อมลอยเต๋มบ่อมาเลาะมาล่อง ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็เก็บกู้วัน ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ตักออกกู้วัน แล้วบ่ฮู้ว่ามันจะหยุดก่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ส่วนมากก็จะเป๋นป๋าทับทิมตังนั้น ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ป๋านิลป๋าหยังบ่ค่อยมีอะหยังเต้าใด เพราะว่าก็เปิดเครื่องสูบน้ำหื้อออกซิเจนอยู่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เปิดหื้อน้ำมันปุอยู่ ป้อแม่ปี้น้อง มืดอึมครึมจี้ ถ้าต้อมว่านะ ถ้าฟ้าบ่เปิดแหม อุ้ย เป๋นอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย ป๋าทับทิมต้อมหมดบ่อแน่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อู้แล้วก็ทำใจ๋บ่ได้เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เลี้ยงมาตั้งแต่ตั๋วเต้านิ้วก้อย ต๋อนนี้ 3 นิ้วป๋ายแม้ 4 นิ้วละ ก็เอ็นดูมันเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ป๋า อู้ ฟ้าฝน อันนี้ก็ครึ้มๆ มืดๆ ทั้งวันเลย ป้อแม่ปี้น้อง ครึ้มๆ นี่นะ อู้ ตึงว่าเนาะ ก็บ้านแพเป๋นเหมือนกั๋น ก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกั๋นเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็แพมีความฮู้เรื่องป๋าอยู่ในบ่อหยังก็พิมพ์มาแนะนำต้อมตวยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ อู้ ทยอยลอยกู้วันเลย ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าตักออกบ่หวั่นบ่ไหวเนาะ ก็จะได้ก็ดูแลรักษาสุขภาพตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงคนตึงอะหยัง ฟ้าฝนมืด โอ้ ตึงว่าสุขภาพ จะได้ก็ต้องเอาสุขภาพมาก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ คลิปนี้ต้อมสาก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลุ้นกั๋นคลิปต่อไปจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ต้อมซ่าพากินโชว์ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม